ซุปเปอร์ขาไก่จ้า ซุปเปอร์ขาไก
ซุปเปอร์ขาไก
่ซุปเปอร์ขาไก่
่
แซ่บมาก
เดือดเดือด เอาถ้วยรอเลย
คงเหลือถ้วยแล้วมั้งวันนี้แบบว่า
โอ้ย
ใช
เดือดพุดๆเลย
่ ซุปเปอร์ขาไก่ชึบ
อืม
ซุปเปอร์ขาไก่จ้า โอเค นี้จะใส่พริกเผานะคะ
พริกเผา
พริกขั่วนี่แหละแต่ว่าใส่ หอมๆใส่นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะหรอก นี่เลยโอ้โห มะนาวลงไปเลยจ้า
อืม บีบมะนาวสด
ใช่มะนาวสดต้องเก็บอ่ะ
เทเลยเทเลยเทเลย
แป๊บหนึ่งจ้า ว่า อร่อยได้ยังอร่อยได้ยังหนูปรุงก่อนนะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
โหน่ากินมากน่ากินไหมคะ FC น่ากินมากนะ
เยอะ
ก็จะให้ไม่ได้หลายนาทีเนาะมาค่ะ
อ๋อ ใส่มะนาวใส่พริกใส่น้ำปลาลงไป
ขอชิมก่อนได้ไหมอร่อยแน่ๆเลย ชิมชิมชิม แซ่บมาก แซ่บค่ะแซ่บ ตีนเป็นตีนเลยโอ้ ขออภัยค่ะ ซุปเปอร์ขาไก่จ้าลงใส่ถ้วยแล้วนะ เต็มเต็มเลยจ้า โอ้หนัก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  มาจ้า แป๊บนึงนะ ขอ หอมเลยกันนะแป๊บนึง ชึบ
ดูกับข้าวนาง
ไม่กินละคะ
ทั้งกุ้งทั้งหมึก
กุ้งหมึกแล้วก็ส้มตำแบบแซ่บมาก
อันนี้ก็เป็นต้มที่ตำมาเมื่อกี้ มีส้มตำ
หายแซ่บ
อ๋ออลังการงานสร้างวันนี้ ดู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  โอ้สุด
มาค่ะมากินด้วยกันจ้ามากินด้วยกันกับ FC จ้า กี้ส้มตำแฟมิลี่นะคะมาจ้ามากินด้วยกันจ้า ฝากช่องด้วยนะคะกี้ส้มตำแฟมิลี่นะคะ บ๊ายบาย